เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างความตกใจให้แฟนคลับหลายคนไม่น้อยเลยนะคะ กับการออกจากวงของจูฮักยอน THE BOYZ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะคะ เริ่มมาจากจูฮักยอนค่ะ เดทกับอดีตนางเอก AV อาสึกะคิราระ ซึ่งเหมือนว่าจะมีข่าวลือมาสักพักแล้วล่ะ ค่ายเนี่ยเริ่มต้นจากการประกาศพักกิจกรรมของจูฮักยอนก่อน ในตอนนั้นค่ะค่ายระบุแค่ว่าพักกิจกรรมเนื่องจากเหตุผลส่วนตัว ซึ่งตอนนั้นนะแฟนๆก็แอบตกใจนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น แบบยังส่งกำลังใจให้จูฮักนอนอยู่เลย ก่อนที่ในวันถัดมาค่ะ แฟนๆ ก็ต้องช็อกเมื่ออยู่ค่าย 100 นะคะ ซึ่งเป็นต้นสังกัดปัจจุบันของ THE BOYZ ได้ออกมาประกาศว่าจูฮักยอนค่ะได้สิ้นสุดการเป็นศิลปินในค่ายแล้วก็ออกจากวง THE BOYZ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ยค่ายก็ได้แถลงถึงเหตุผลของการออกจากวง โดยเขาระบุเหตุผลว่า มันเกิดจากเหตุผลส่วนตัวที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง ซึ่งค่ายเขาก็บอกว่าได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว แล้วก็ทำการหารือกับสมาชิก THE BOYZ แล้ว ก็ได้ข้อสรุปว่าจูฮักยอนจะออกจาก THE BOYZ หลังจากนั้นค่ะข่าวลือของจูฮักยอนกับอดีตนางเอก AV ก็ถูกพูดถึงอีกครั้ง แต่ขอชี้แจงก่อนนะคะว่าปัจจุบันนี้นะคะอสุกะคิราระเนี่ยได้ลาออกจากวงการ AV ไปตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะ ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาผันตัวมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นนางแบบค่ะ แต่ว่าสื่อเนี่ยแหละค่ะก็จะเน้นคำว่านางเอก AV แบบเป็น head หลักของเรื่องเลย ก่อนที่ในเวลาต่อมานะคะ ก็มีสำนักข่าวสำนักหนึ่งก็ออกมาจั่วหัวเลยว่าการออกจากวงของจูฮักยอนเนี่ยเนื่องมาจากว่าจูฮักยอนค่ะ ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อบริการทางเพศอาสึกะคิราระทำไมเขาถึงใช้คำว่าซื้อบริการทางเพศ เพราะว่านักข่าวค่ะเขาระบุว่าหลังจากที่ทั้งสองมีความสัมพันธ์กันเนี่ยจูฮักยอนค่ะได้มีการให้เงินทางอาสึกะคิราระด้วย ซึ่งเขามองว่าการทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการซื้อบริการ และการซื้อบริการเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายสำหรับประเทศเกาหลี แต่ในเวลาต่อมาค่ะจูฮักยอนนะคะก็ได้ออกมาเขียนจดหมายลายมือนะคะ เป็นข้อความขอโทษแล้วก็ความชี้แจงโดยเริ่มต้นจากการขอโทษแฟนๆนะคะ ที่ทำให้ต้องรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ได้ทำการยอมรับค่ะว่าเขาเนี่ยได้มีการกินเลี้ยงส่วนตัวกันกับอาสึกะคิราระจริงที่โตเกียวตามที่ปรากฏในข่าว แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้มีการซื้อบริการอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ไม่มีการทำผิดกฎหมายใด ๆ ทั้งสิ้น หลังจากจดหมายนี้เผยแพร่ออกไปค่ะ ก็ยังมีข่าวที่ก็ยังพูดถึงเรื่องของการค้าประเวณีหรือว่าการซื้อบริการอยู่ ทำให้จูฮักยอนค่ะต้องออกแถลงเพิ่มเติม เพื่อย้ำว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำผิดกฎหมาย พร้อมที่จะเตรียมที่จะเดินหน้าฟ้องร้องคนที่ทำให้เขาเสียหายด้วย พร้อมท้าว่าถ้ามีหลักฐานว่าเขาเนี่ยซื้อบริการจริงก็ให้เอาออกมาเลย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้จะมีเป็นเพียงแค่ภาพหลุดที่คล้ายจูฮักยอนกำลังแบบโอบกอดผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ริมถนนอะไรประมาณนี้ นอกจากนี้ค่ะจูฮักยอนนะคะยังพูดถึงอดีตต้นสังกัด 100 เนี่ยว่า แท้จริงแล้วเนี่ยเขาถูกบีบบังคับให้ออกจากวงอย่างไม่เป็นธรรม เพียงเพราะกินข้าวกับคนมีชื่อเสียง ในที่ส่วนตัว และการออกจากวงเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยไม่ได้ยินยอมตั้งแต่แรก แถมยังโดนค่ายค่ะขู่เรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงินกว่า 2,000 ล้านวอน หรือว่าประมาณ 50 ล้านบาท ซึ่งจูฮักยอนนะคะก็ได้ตั้งคำถามไปยังค่ายด้วยว่า นี่คือความคิดของค่ายที่ควรจะปกป้องศิลปินจริงๆหรอ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากอยู่เงียบๆแล้วเขาก็แอบกลัวเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายค่ะก็ตัดสินใจต่อสู้นะคะ เพื่อปกป้องความบริสุทธิ์ของตนเอง และเขาก็หวังว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นที่ต้องการที่จะต่อสู้กับผู้มีอำนาจหรือว่ากลุ่มนายทุนด้วย หลังจากที่จูฮักยอนแถลงแบบนี้ออกมาค่ะ แน่นอนว่าค่ายก็รีบแถลงตอบโต้กลับทันที โดยชี้แจงว่าการยกเลิกสัญญาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ชอบธรรมแล้ว แล้วก็อยู่ในตามข้อตกลงที่เซ็นสัญญากันไว้ ซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยค่ายมองว่าพฤติกรรมของจูฮักยอนเนี่ยได้สร้างความเสียหายในฐานะศิลปิน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อกิจกรรมของวงได้ และพฤติกรรมเสียหายนี้นะคะก็เข้าข่ายตามที่ระบุในสัญญาแล้ว พร้อมประกาศเลยว่าจะดำเนินคดีกับจูฮักยอนหากจูฮักยอนเนี่ยยังคงบิดเบือนความจริง และก็ย้ำว่า THE BOYZ ค่ะจะทำกิจกรรมต่อไปด้วยสมาชิก 10 คน โดยที่ไม่มีจูฮักยอน แล้วเขาก็จะคุ้มครองสิทธิของสมาชิกที่เหลืออย่างเต็มที่ที่สุด อันนี้ก็เป็นคำแถลงของค่ายนะคะ ที่มาออกมาตอบโต้จูฮักยอนในทันที ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่เนาะ เพราะว่าปกติเราก็ไม่ค่อยเห็นค่ายที่จะแบบออกมาจู่โจมศิลปินในสังกัดของตัวเองมากนัก เพราะปกติใช่ไหมเวลามีข่าวเสียหายๆค่ายก็จะเป็น feel มาแบบว่าขอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนอะไรก่อนแบบเนี้ย แต่ของกรณีจูฮักยอนค่ะ ก็คือไม่ได้ชี้แจงอะไรเลย บอกว่าจูฮักยอนหมดสัญญากับค่ายแล้วเพราะเหตุผลส่วนตัวที่ร้ายแรง หลังจากที่เกิดการโต้กันไปโต้กันมานะคะ ล่าสุดค่ะ ทางด้านอาสึกะคิราระเนี่ยก็ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอีกเช่นกัน โดยเธอค่ะก็ชี้แจงผ่านโซเชียลมีเดียนะคะว่า เธอเนี่ยไม่เคยมีความสัมพันธ์แบบลับลมคมใน แล้วก็ไม่เคยค้าประเวณีตามที่สื่อกล่าวอ้าง พร้อมย้ำว่าในชีวิตของเธอค่ะ ไม่เคยที่จะมีเซ็กเพื่อแลกกับเงินเลยสักนิดเดียว นอกจากนี้ค่ะยังระบุว่าภาพที่หลุดออกมาเนี่ยน่าจะเกิดจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเนี่ยก็เพิ่งเจอกันในวันนั้นแหละ แล้วรู้สึกเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะมีท่าทีที่จะชอบจูฮักยอน ก็เลยคิดว่าเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนแอบถ่ายแล้วก็ปล่อยรูปออกมา ซึ่งนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ แบบสรุปคร่าวๆ ก็คือตอนนี้ทั้งจูฮักยอนแล้วก็อาสึกะคิราระก็ได้ออกมาปฏิเสธทั้งคู่ถึงประเด็นของการค้าประเวณีว่าไม่เป็นความจริง ส่วนประเด็นที่บอกว่าอาสึกะคิราระมีแฟนอยู่แล้ว แล้วการที่มาเดทกับจูฮักยอนก็เหมือนจะเป็นการนอกใจหรือเปล่า อันนี้เนี่ยยังไม่มีสำนักข่าวไหนที่มุ่งเป้าไปที่การนอกใจนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการยืนยันหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของอาสึกะคิราระกับแฟนหนุ่มที่เป็นยูทูบเบอร์ ส่วนประเด็นจูฮักยอนเดทกับสาว อันนี้ก็เป็นที่น่าคิดแหละว่ามันถึงขั้นที่จะต้องออกจากวงหรือเปล่าเพราะว่าสื่อ Dispatch นะคะก็ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงความจริงของเหตุการณ์วันนั้น ก็คือเขาสรุปมาประมาณว่าเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะก็คือจูฮักยอนนะคะ แล้วก็มีคนอีกหลายคนเลยอะไปร่วมดื่มด้วยกันที่ร้านบาร์แห่งหนึ่ง แล้วก็มีไปที่อื่นต่อหลาย ๆ ที่เช่นคาราโอเกะพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยก็เหลือแค่จูฮักยอนกับอาสึกะคิราระ2คน แล้วก็สถานที่สุดท้ายก็คือไปที่บ้านของอาสึกะคิราระ ซึ่งประเด็นที่ทำให้จูฮักยอนนะคะโดนค่ายไล่ออก Dispatch เขาก็สรุปมาให้ว่าสาเหตุหลักจริงๆอ่ะมันเกิดจากการมีพฤติกรรมที่ไปเดทกับอดีตนางเอก AV การ skinship ในที่สาธารณะ แล้วก็การค้างคืนที่บ้านพักของอาสึกะคิราระ แถมยังมีการพูดเหมือนแบบพูดโอ้อวดว่าได้ไปนอนกับอาสึกะคิราระมาอะไรแบบนี้ ซึ่งคำพูดนี้ Dispatch เขาบอกว่าได้มาจากหนึ่งใน staff ของ THE BOYZ นะคะ ซึ่งก็ต้องฟังกันอีกทีแบบฟังโดยใช้วิจารณญาณ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละก็คือเหมือนเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้จูฮักยอนเนี่ยต้องออกจากวง เนื่องจากมองว่าการกระทำเหล่านี้เนี่ยทำให้ภาพลักษณ์เสียหายนะคะ ภาพลักษณ์ความเป็นไอดอลเนี่ยเสียหายไป แล้วทุกคนล่ะคะคิดยังไงกับเรื่องนี้ คิดว่าพฤติกรรมของจูฮักยอนเนี่ยสมควรที่จะถูกไล่ออกจากวงหรือไม่ คิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้ค่ะ แต่ที่แน่ๆก็คือทางฝั่งของเกาหลีเนี่ยเรียกว่าเดือดก็คือแฟนคลับก็คือแสดงความไม่พอใจค่อนข้างเดือดนะในฝั่งของแฟนคลับเกาหลี